月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะคะ กับนิยายเรื่อง เมื่อผมทำสัญญาแต่งงานกับราชาภาพยนตร์เล่ม3เป็นเล่มจบ พระเอกชื่อซีเฉิงอวินเป็นดาราดังนางเอกชื่อน้องไปฉี่ค่ะ น้องต่างแม่ของพี่สีคือเจียงฟางเฉิง สกุลเจียง เป็นลูกแม่บ้าน แต่สวมรอยเป็นพี่น้องของพี่สี ดังนั้นพี่สีก็เลยเกลียดสกุลเจียงมาก สองคนนี้ทำสัญญาแต่งงานกัน ซีเฉิงอวินต้องการมรดกส่วนน้องไปฉีได้เงิน น้องไปฉีเป็นอดีตแฟนของพ่อน้องพระเอกค่ะ แต่พี่สีเนี่ยไม่ชอบน้องชายคนนี้มากเพราะว่ามันก็มีเหตุผลนะซึ่งตัวนัทเองก็เคยอ่านไปแล้วก็ยังมีการเล่าให้ฟังด้วยก็ยังมีความรู้สึกว่าพ่อพี่สีกับสกุลเจียงกับเมียน้อยที่เป็นลูกพี่เลี้ยงของลูกชายทำแบบนั้นไปได้ยังไงเนาะและทำไมพี่สีถึงโกรธแทบจะฆ่าคน พี่สีมีน้องชายที่เกิดจากแม่เดียวกันพ่อเดียวกัน แต่สกุลสีรวยกว่าสกุลเจียง สกุลเจียงได้รับมรดกของสกุลสีได้ก็ต่อเมื่อสกุลเจียงห้ามเจ้าชู้ ห้ามมีเมียน้อยแต่บังเอิญว่าพ่อพี่สีเนี่ยทำก็คือพี่เลี้ยงลูกท้อง พอเมียเอกคลอดก็กลัวเรื่องแดงก็เลยเอาลูกชายเมียน้อยไปสลับกับลูกเมียหลวงแล้วให้ญาติเมียน้อยอุ้มออกไปขายข้างนอกคืองงมากว่าทำไมพ่อกล้าทำแบบนี้กับลูกตัวเองเพียงแค่อยากจะได้มรดกฝั่งเมีย ส่วนพี่สีเฉิงอวินพี่ต้องได้มรดกแม่ แล้วก็ต้องมีครอบครัว และคิดดูว่าเอาลูกเมียน้อยมาให้พี่สีกับแม่เลี้ยงจนกระทั่งโต เลี้ยงมาจนคิดว่าเป็นลูกของตัวเองเป็นน้องของตัวเองจนกระทั่งพี่สีก็รู้ความจริงก็คือ โกรธมากพ่อก็อยากจะก่อพี่สีหาลู่ทางจากชื่อเสียงของพี่สี แต่ใช่ว่าพี่สีจะโง่ก่อชื่อเสียงเมีย เอาเมียน้อยเป็นเมียนี่เหี้ยมากไม่เหี้ยธรรมดานะคะ เอาลูกตัวเองไปขายแล้วก็เอาลูกเมียน้อยมาสวมรอยแทน ไม่แปลกใจที่พี่สีจะเอาคืน บทสุดท้ายของคนเลวคือไม่เหลืออะไรเลย ดังเช่นเฟิงวานหลีที่โกงพ่อของน้องไปที่สวมรอยว่าตัวเองเป็นเพื่อนที่ดี สวมรอยว่าตัวเองใจบุญทั้งๆที่เป็นเงินของพ่อไปฉี่ นอกจากนั้นยังคิดว่าจะส่งไปฉี่ไปนอนกับคู่ค้าตัวเองด้วยดีไหม ก็คือชั่วดีไหมคะ เล่ม2คือพี่ฉี่เนี่ยพี่สีฉีกหน้าต่อหน้านักธุรกิจทั้งหมดเลย มาเล่ม3ก็เอาเข้าคุกค่ะ ส่วนคนที่หนีไปพร้อมกับเงินนั้นพี่สีก็ตามไปเอามาด้วย แล้วก็เล่ม3เนี่ยพี่สีจะได้เจอกับน้องพ่อ ก็คือน้องชายพ่อแม่เดียวกัน ส่วนสกุลเจียงลงนรกทั้งครอบครัวจ้า เวรกรรมมันไล่ตามสนองทีละตัวทีละตัวเลยเนาะ โดยเฉพาะเพิงวาหลีนั่นเอง คนสารเลวในคราบเพื่อนรัก และคนบ้านเดียวกัน แค่เพราะเขาได้ดีเร็วกว่าก็เลยเกลียดเขา ในรายการของคู่นี้คือมันเป็นรายการวาไรตี้คู่ ทีนี้พี่สีต้องการถ่ายทำด้วย พี่สีก็เลยเริ่มหึงจริงเล่ม3นี่แหละค่ะ เพราะเล่ม2เขาก็ทำทรงหึงแค่นั้นเอง เวลาที่พี่หึงเนี่ยพี่ก็หึงน้องได้น่ารักมากเลยนะ พี่สีมากอดน้องบนเตียงแล้วน้องไปฉี่เขิน น้องเลยถอกว่าผมไม่ได้รอให้คุณมาจูบผมจริงๆนะ พี่สีเลยบอกว่าฉันรู้แล้ว แล้วพี่สีก็เลยจูบน้องค่ะ แบบว่าจูบแบบใช้ลิ้นของพี่เลย พี่ก็ทำน้องเคลิ้มกันเลยทีเดียว น้องเต็มใจจูบด้วยไหมเนี่ย แน่นอนว่าเต็มใจค่ะ ผู้ชายหล่อแบบนี้ฉันก็เต็มใจจูบด้วย เถื่อนมาพี่สีหลังกำแพงพี่ก็ไม่เว้น จูบเถื่อนปานนี้ คุณพี่ก็ไม่ลืมทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ คือจูบเสร็จ พี่แกเอาทิชชู่มาเช็ดปากให้น้องอีก สุภาพบุรุษสุดๆไปเลยค่ะพี่ พี่สีมีการถามน้องตอนน้องเบลอกับจูบพี่ว่า ชีฉีเธอบอกฉันสิว่า เธอกำลังคิดอะไรอยู่ รังเกียจหรือยอมรับฉัน น้องก็บอกไปเลยค่ะว่าชอบพี่สี น้องเลยบอกพี่ว่าจูบของพี่เหมือนจูบ up level คือคนเรามาฉลาดทั้งเรื่องนะ แต่เรื่องแบบนี้คือไม่รู้เรื่องจริงๆ จูบ up level หมายถึงอะไร ตอนอยู่หน้ากล้อง พี่แค่จูบธรรมดา เอาแค่ปากแตะ แต่นี่อยู่หลังกล้องพี่ใช้ลิ้นเลยกับน้อง น้องก็เลยบอกว่าพี่สีจูบแบบ up level พี่สีนี่ก็ปวดหัวเลย น้องไม่เข้าใจว่าจูบพี่จูบอะเพราะอะไร พี่สีก็เลยบอกว่ามันเป็นจูบของเด็กมัธยมนะต่อหน้ากล้อง แต่ตอนนี้คือจูบระหว่างผู้ใหญ่ พี่สีบอกน้องเป็นในๆแล้วว่า จูบประถมคือจูบต่อหน้ากล้อง จูบเมื่อกี้คือไม่มีกล้องไม่มีผู้กำกับ แล้วชีฉีชอบแบบไหนมากกว่ากัน พี่สีคือพูดเหมือนกับเด็กแล้วก็ค่อยๆสอนน้องเลยอะพี่จะบอกว่า คือนี่มันเป็นเรื่องจริง ไม่มีการโกหกเลยชอบแบบไหน พี่สีก็เลยบอก ชีชีก็เลยบอกพี่สีไปว่าชอบแบบเมื่อกี้ น้องเลยบอกว่าน้องชอบจูบแบบเมื่อกี้มากกว่า จบไหมคะพี่สี เด็กบอกชอบพี่แล้วเนี่ย แล้วคือน้องก็รู้ว่าพี่สีบอกชอบน้อง น้องก็เลยบอกว่าชอบพี่เหมือนกัน ยังไม่ทันทำอะไรนะคะ ก้างขวางคอก็มาค่ะ ช่างกวางพี่เลขาผู้ช่วยคนดีของพี่สี ช่างกวางถามว่าพี่สีอยู่กับชีชีแล้วใช่ไหม พี่สีว่าใช่สิ แล้วแกยังโทรมาผิดเวลาด้วย แกมันก้างขวางคอฉันเลยนะ ช่างกวางเลยบอกว่ามันมีคนหนึ่งที่ติดเทรนกับน้องไปฉี่อยู่ ก็ให้พี่สีดีก่อนไหม เพราะมันใช่หรือเปล่าหรือคนที่จะมาเดบิวต์มาเกาะกระแสอะไรพวกนั้นน่ะ ก็คือดาราพวกนั้นนะคะ ก็คือแบบ ชอบชีชีแล้วเขาก็มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนที่มาเดบิวต์คือน้องพี่สีนี่แหละค่ะชื่อแฟรงค์ คุยเสร็จพี่หันมาถามชีชีว่ามีเรื่องเดือดหรืออยากจะให้ฉันออกไปล่ะ คือความหมายเธอจะไล่ฉันออกจากห้องหรือเปล่า ตอนนี้พี่ซีหึงหวงน้องฉี่มาก เพราะมีผู้ชายมาลุมตอมน้อง พี่อารมณ์ไม่ดีพี่ก็เหวี่ยงมาก น้องยังคิดว่าที่พี่สีอารมณ์ไม่ดีเพราะพี่สีจูบน้อง เอาน้องคิดไปอีกค่ะว่าพี่สีอารมณ์ไม่ดี เพราะจูบน้องกันคะ ตอนนี้เขาหึงค่ะน้อง ชีพี่ก็เลยว่าชีชีเธอชอบฉันไหม ที่พี่สีอารมณ์เสียแล้วหนึ่งนั่นเพราะตอนนี้สัญญาแต่งงานจะครบกำหนดแล้วพี่สีก็เลยหงุดหงิดชีชีเธอชอบฉันไหมเธอชอบสยาหยางไหมเธอชอบโจฉีหยวนไหมเธอชอบเซียงจิ้งหลานไหมที่พี่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือพี่หึงทั้งนั้นเลยค่ะพวกนี้ก็คือเป็นดาราดังๆนะคะแล้วชีชีเขาชอบเอาแอคหลุมมาไปติดตามดาราพวกนี้น้องก็เลยบอกว่าผมชอบคุณนั่นแหละสีเหล่าซือจบไหมคะน้องบอกว่าชอบพี่แล้วพี่ก็เลิกหึงสักทีหึงพี่ไม่ใช่ไอดอลของน้องก็เถอะแล้วพี่ถามต่ออีกว่าชีชีมีแอคหลุมไว้ตามดารากี่อันน้องเลยบอกว่าไม่รู้เลยว่ามีกี่อันสงสัยว่ามันเยอะจนน้องจำได้ไม่หมดพวกเรามีแอคหลุมไว้ติดตามดาราไหมคะนัดมีนะมีเยอะเลยทีเดียวพี่เลยโกรธเพราะน้องมีแอคหลุมไว้ตามดาราที่ชอบเอ้าผัวกับดาราที่ชอบมันก็ไม่เกินเหมือนกันไหมคะก็ไม่ใช่สิพี่สีก็ดาราเหมือนกันช่วงนี้พี่หาเรื่องหึงหวงเก่งนะคะพี่สีโมโหน้องแล้วว่าถ้าอย่างนั้นชีฉีรู้ไหมว่าระหว่างคนเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ทำได้แค่จูบอย่างเดียวพี่สีจะชวนน้องขึ้นเตียงเหรอคะมีการพาน้องไปบนโซฟาด้วยนะแล้วว่าชีชีเธอจับผิดที่แล้วนั่นน้องชีชีจับขาที่3พี่สีหรือเปล่าคะพี่สีว่านอกจากจูบแล้วเรื่องอื่นๆของผู้ใหญ่ชีชีชอบเหมือนกันหรือเปล่าที่พี่สีชาติที่แล้วทำงานเป็นหมาต้อนแกะล่ะคะเวลาต้อนคนเนี่ยพี่ต้อนให้จนมุมเก่งเหลือเกินนะจนตอนนี้อ่ะในเทรนเว่ยป๋อเขามีการหาว่าน้องชีชีมีดาราที่ชอบกี่คนอะไรอย่างเงี้ยจนมันเป็นเทรนคู่ก็เป็นเทรนคู่กันนานมากละมิน่าละพี่สีถึงหึงผู้ชายเหล่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยตอนเว่ยป๋อกำลังตีกันอยู่สายของช่างกว่างพี่สีก็มารับอีกจนทีมงานให้คนไปตามพี่สีอ่ะจนเช้าพี่สีถามว่าตื่นเต้นเหรอเธออายเหรอแค่เราสองคนคลุกวงในกันนิดหน่อยเองนะคลุกนิดหน่อยที่ไหนขาน้องเป็นรอยแล้วนั่นน่ะน้องก็เลยบอกว่าพี่สีเขียนกฎข้อที่38ว่าผู้รับจ้างไม่อาจทำเรื่องใกล้ชิดกับเกินเลยขอบเขตต่อผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างได้แต่เมื่อคืนผู้ว่าจ้างดันแหกกฎทำน้องพี่สีคือเหมือนหนามทิ่มเลยค่ะนั่นกลัวว่าน้องจะไปหาดาราที่เป็นแฟนคลับน้องพวกนั้นคือประมาณว่าหมดสัญญาแล้วน้องจะไปหาคนพวกนั้นหรือเปล่ามีเยอะด้วย7วัน7คนหมุนวนกันครบเลยพี่สีกำลังคิดอยู่กันคะเนี่ยพี่สีเลยบอกว่าเธอควรเปลี่ยนชุดเพราะชุดเธอถูกฉันขยี้จนยับไปแล้วพี่สีคือเหมือนทุ่มหินลงทุบเท้าตัวเองไอ้ตอนเนี้ยก็คือเริ่มจีบน้องแล้วค่ะอีน้องรีบไปห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดคือเวลาน้องดูตัวเองในกระจกน้องว่ารอยแดงจากการขี่ม้ามียาทาไหมขี่ม้านี่หมายถึงขี่พี่สีใช่ไหมคะมีการนึกถอนตอนที่พี่สีทำด้วยนะเช่นยกขาพาดบ่ายังไงมีการบอกได้ว่าต้องโทษพี่สีเก่งเกินไปหรือว่าเพราะตัวเองอ่อนเกินไปไม่รู้เรื่องหรือราวเกินไปอะไรแบบนี้อีน้องตอนนี้คือในหัวมีแต่ภาพที่โดนพี่สีจับขาเล่นกับขาน้อง แถมออกไปรายงานคนก็พากันพูดว่าปากน้องฉีอ่ะมันบวมเจอเลย อีน้องเดินไปก็ลืมว่า ขาฉันก็ไม่ได้เจ็บนี่หว่า พี่สีเกินกันไปแล้ว พี่สีนี่สุดยอดมากเลยนะคะ คิดถึงเขาก็เลยจูบเขาขอเขาเป็นแฟน ขึ้นเตียงกับเขาเอาใจน้อง น้องฉีอยากได้อะไร พี่ก็ให้ทั้งหมดจนกระทั่งน้องได้เหรียญนั่นแหละค่ะ ที่หมายถึง น้องให้เหรียญคือน้องอยากจูบพี่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พี่พาน้องมาจูบข้างถนนเลยค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งกับบอดี้การ์ดนั่งอยู่ในรถ บอดี้การ์ดบอกกับผู้ชายอีกคนว่าควรเดินเข้าไปหาเขาไหมครับ ตอนนี้เขาเหมือนเสือตัวผู้เลย ฉันกลัวว่าเขาอาจจะต่อยฉัน ถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะบอกคุณท่านว่ายังไงดี บอกว่าสวัสดีครับ ตอนนี้หลานชายท่านกำลังจูบคนอยู่ริมถนนเลยไม่มีเวลามาสนใจท่านครับ บอดี้การ์ดก็กวนส้นเท้ามากเลยนะคะ อันนี้ก็สงสัยว่าจะเป็นคนของฝั่งสกุลสีใช่ไหม ก็น่าจะสกุลสีแหละเพราะว่าสกุลสีอยู่ต่างประเทศ แล้วรายการนี้ก็มาถ่ายทำอยู่ที่ต่างประเทศด้วย พี่บอกน้องว่าจูบ1เหรียญต้องบริการน้องฉีอย่างดีเลย และน้องฉียังคิดในใจว่าแล้ว1เหรียญน่ะสีเหล่าซือยังจูบบริการดีปานนี้ ถ้า50เหรียญเนี่ยสีเหล่าซือจะบริการดีขนาดไหน พี่สีไม่แรงบอกน้องฉีแรงว่าสุดยอดไหมคะ ยังคิดว่า50เหรียญนี้พี่สีจะบริการบนเตียงดีแค่ไหนสิ ของแรงพอกันคนสีเสมอกัน ไม่เสมอกันอยู่ไม่ได้นะ บอดี้การ์ดมารับพี่กับน้องฉีนะคะ ตอนที่น้องฉีอยากจะซื้อของแล้วกาดจะไปซื้อให้ พี่สีเลยบอกว่า เดี๋ยวจะลงไปเป็นเพื่อนเขาเอง บอดี้การ์ดก็เลยนินทาพี่สีว่าพี่สีอ่อนโยนมาก แต่ว่าตอนพี่สีออกงานนะพี่สีน่ากลัวมาก คนที่จีนเนี่ยชื่นชมว่าพี่สีอ่อนโยนสุภาพ แต่ความจริงแล้วพี่สีน่ากลัวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลย อย่างบอดี้การ์ดคนสกุลสีนะคะ คนสกุลเจียงคือรู้ว่าพี่สีโหดมาก บอดี้การ์ดนี่ก็นับถือน้องฉีมาก พูดอะไรพี่สีก็ล้วนฟังหมด พี่สีเอาใจเก่งมาก คือหรือเพราะเป็นน้องฉีนะคะ พี่สีถึงเอาใจน้องเก่ง ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ พี่สีต้องเอาใจถูกต้องไหม รายการที่ต่างประเทศนะคะ ผู้กำกับดาราจีนเขากลับหมดนะคะ มีแต่พี่ซีกับน้องฉีนี่แหละที่ยังไม่กลับ ก็เลยพากันว่าสองคนนี้จะไปฮันนีมูนกันหรือไง แต่ที่พี่ซีกลับบ้านที่สกุลสีอยู่มันมีความหมายนะคะ ขนาดสกุลเจียงอ่ะยังพูดกับเจียงฟางเฉิงว่าพี่ชายแกได้มรดกไปแล้ว มรดกที่ว่ามีข้อกำหนดว่าพี่สีต้องแต่งงานมีครอบครัวเท่านั้น พี่สีจึงแต่งกับน้องฉีฉีนั่นเอง สกุลเจียงนัดขอแทนตัวพ่อของพี่สีว่าคนสกุลเจียงนะคะ ก็เลยเอ่ยชื่อว่าเป็นพ่อพี่สีมันระคายปากมันสกปรก สกุลเจียงมาคุยกับเจียงฟางเฉิงว่าแกไม่ร้อนใจหรือไง พี่ชายแกได้มรดกไปแล้ว เจียงฟางเฉิงเลยถามว่าแล้วจะร้อนใจไปทำไม พ่อบอกผมเองว่าน้องชายแท้ๆเขาอยู่ไหน ยังต้องอาศัยพวกเราอยู่ นี่ก็คือเอาน้องชายแท้ๆของพี่สีมาข่มขู่พี่ สกุลเจียงเลยด่าเจียงฟางเฉิงว่า แล้วแกทำไมไม่รีบใช้ประโยชน์จากสกุลหาน เอาออเดอร์ใหม่ๆของแก มาให้ได้บ้างล่ะทำตัวให้ได้เรื่องได้ราวหน่อยอย่าให้พี่ชายแกหัวเราะเยาะได้คือถามหน่อยคุณพ่อคะเอาแต่พูดว่าพี่สีเป็นพี่ชายมันเนี่ยแต่พี่สีเคยนับสกุลเจียงเป็นครอบครัวหรือนับอีตาเจียงฟางเฉิงเป็นน้องชายจริงๆหรือเปล่าอีตาเจียงฟางเฉิงแล้วโมโหแล้วว่าทุกวันนี้ผมเป็นแบบนี้เพราะใครผมถูกหัวเราะเยาะมาแล้วแฟนผมตอนนี้ก็ไปอยู่กับเขาแล้วโน่นแถมไปฮันนีมูนกันที่เมืองนอกตอนนี้พี่ชายผมเขากำลังหัวเราะเยาะผมอยู่แล้วทีนี้น่ะอีนางเจียงฟางเฉิงไปหาฉี่นะคะก็คือไปหาไปฉี่มันก็โง่จะตามจีบไปฉี่กลับมาคือจะเหยียบเรือสองแคม คือเขากลับมาแล้วผู้หญิงที่เป็นคู่หมั้นแล้วจะทำยังไงคะมีปัญญาจัดการไหมเพราะสถานะไปฉี่เรื่องคดีเขาก็ชำระสะสางให้พ่อไปแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วรวยเหมือนเดิมแล้วทะเลาะกันจนร้านบ้านแตกเลยพ่อสองพ่อลูกนะคะสกุลเจียงแถมมาอยู่ต่างประเทศเที่ยวนี้ด้วย ก็พี่สีเนี่ยมาจัดการคนที่หอบเงินหนีไปด้วยส่วนตระกูลเจียงสองคนนะคะก็ตีกันบ้านแตกคนที่หอบเงินหนีจากพ่อไปฉี่นางก็อยู่ต่างประเทศบ้านเดียวประเทศเดียวกับพี่ฉี่เหมือนกันแล้วนางคบกับลูกสาวมาเฟียท้องถิ่นคือยังไม่สามารถใช้เงินที่หามาได้ด้วยมันก็เห็นหน้าไปฉี่เช่นกันฝั่งพี่สีก็มีอิทธิพลฝั่งสาวก็มีอิทธิพลนะคะแต่ฝั่งสาวไม่รู้ประวัติอีตาคนนี้เพราะอีตาคนนี้ปลอมประวัติขึ้นมาฝั่งสาวลูกสาวมาเฟียอยากทำธุรกิจกับสกุลสีแต่ก็ไม่กล้าเข้าหาเพราะมีหนามยอกอกอย่างไปฉี่ฝั่งน้าของพี่สีเขาก็ปรองดองกันได้เพราะไปฉี่เลยพี่สีบอกเรื่องน้องชายกับน้าน้าก็เลยบอกว่าถ้าหาน้องชายแกเจอมีที่ให้มันอยู่ไหมไอ้สกุลเจียงอ่ะน้าเลยถามว่าอยากลองใช้วิธีพิเศษบีบไหมพี่สีเลยบอกว่ามันนั่นคือก้อนหินเสี่ยวเยียคือกระเบื้องเจ้ากระเบื้องไปชนหินมันไม่คุ้มเสี่ยวเยียคือชื่อเล่นของพี่สีน้องพี่สีนั่นเองค่ะที่สกุลหานยังอยู่ได้มีดีสุขนั้นไม่ตายนั้นเพราะว่าสกุลเจียงมีเบาะแสว่าน้องชายพี่สีนั้นอยู่ไหนก็เหมือนอยู่ในกำมือพี่สีอะก็คือจะบีบพี่สีได้อะไรทำนองนั้นก็คือแบบทำเหมือนว่าตัวเองเป็นต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่สีเลยบอกว่าเคยให้คนตามสืบทั้งเจียงเซินเจียงฟางเมียเจียงฟางเฉินนะคะ กับแม่มันเราก็ไม่มีเบาะแสก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นนั้นก็คือพวกมันทำน้องชายพี่สีหายค่ะพวกมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องพี่สีหายไปไหนเหมือนกันเพราะตัวเองก็สับเพร่าแต่ไปชี้เตือนสติพี่สีว่ามันไม่ได้ฉลาดแบบนั้นหรอกเพราะเขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายพี่อยู่ไหนประโยคนี้ทำให้พี่สีคิดได้เหมือนกันมีคนโทรหาพี่สีชื่ออดอฟว่าดีใจที่พี่สียังไม่บล็อกเบอร์ก็เหมือนเป็นมาเฟียชื่ออดอฟอ่ะแล้วว่ามีเรื่องจะบอกอดอฟก็เลยเปิดลำโพงคุยโทรศัพท์แล้วถามคนที่ถูกซ้อมว่าแกรู้ไหมว่าทำไมแกฉันซ้อมแกก่อนอดอฟชี้ไปในสายว่าคนที่ฉันคุยด้วยชื่อสีเฉิงหวินเมื่อก่อนเคยเดินร่วมด้วยกันแต่ดันไปห้อยอยู่บนต้นไม้ก็คือเพื่อนพี่สีเนี่ยเขาแบบปล่อยปุ๊บเก่งแล้วก็ขายขำเก่งเหมือนพี่สีเลยหวังปิงเลยว่ารู้จักถามอีกว่ารู้จักเมียเขาไหมนั่นหวังปิงรู้จักเขาดีเลยค่ะก็คือประมาณว่าอยากจะฆ่าด้วยอดอฟเลยว่าสีเฉิงหวินให้อาซอพูดหน่อยได้ไหม ซีเฉิงอินเข้าใจแล้วว่าพองานเลี้ยงน้ำชาวันนั้นจบหวังปิงมันไปหาอดอฟเพื่อนพี่สีให้จัดการฆ่าคนอดอฟเลยว่าอาซอเป็นคู่แค้นเขาอยากฆ่าอาซอมันพูดอย่างนั้นนะพี่สีได้ยินแบบนี้พี่ขว้างมือถือทิ้งเลยคือพี่สีจะทำอะไรก็ได้พี่ไม่ว่าแต่มันอย่ามาแตะต้องฉีฉีนะหัวเราะเยาะใส่แล้วว่ามันอยากฆ่าใครนะกล้าดียังไงคนอื่นเขาเดือดร้อนแทนน้องกันหมดส่วนน้องชีฉีไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะตายแต่ห่วงว่าตัวเองยังเรียนไม่จบดูหน้าพี่สีก่อนไหมคะจะกินหัวคนแล้วเนี่ยมันเลยว่าจะจ้างให้อาดอฟไปเก็บน้องฉีฉีและคุณนาว่ามันให้เท่าไหร่ให้ต่ำกว่า50ล้านไม่สนใจพี่สีเลยโวยวายว่ามันเอาเงินจากบ้านน้องฉีฉี300กว่าล้านจะมาให้50ล้านอะไรน้าตกใจมากฝั่งอาดอฟได้ยินที่พี่สีพูดคือด่าหยาบคายมากว่าหมายความว่าแกติดหนี้คนอื่นแล้วไม่คิดจะคืนเลยด้วยซ้ำไม่หนำซ้ำยังจะฆ่าเจ้าหนี้ส่วนอดอฟก็จัดการส่งมาบ้านสกุลสีทันทีฝั่งพี่สีติดต่ออัยการส่งมันกลับจีนพร้อมกันเลยค่ะและเว่ยป๋อก็แตกเพราะเขาจับคนอีตาพวกนี้ได้แล้วคือเวรกรรมมีเงินแต่ใช้เงินไม่ได้เพราะกลัวเมียตัวเองที่เป็นมาเฟียเนี่ยกลัวว่าจะรู้แล้วจะฆ่าตัวเองเอาสมบัติส่วนตัวเองก็อยากจะได้สมบัติเขาเหมือนกันแต่ตัวเองไม่มีปัญญาส่วนเผิงวาลีก็อยู่ในคุกทนายพี่ศรีมาหาแล้วเปิดไลน์ให้ดูว่าคนที่โดนจับกลับมาจากต่างประเทศมาลงโทษในประเทศคือไอ้คนที่หอบเงินหนีพ่อน้องฉีไปนั่นเองคือพวกเนี้ยมันแค้นมากอยากจะฆ่าน้องฉีใจจะขาดแต่ยังไงตัวเองก็ติดคุกอยู่เขาเรียกว่าเวรกรรมทำสนองนะคะแต่คนเรามันทำชั่วเชื่อยังไงก็ได้รับกรรมแบบนั้นแหละฟางเทาคือชื่อเดิมของคนโกงที่หอบเงินหนีไปนะคะคือมาบริหารร่วมหุ้นกับพ่อไปฉี่ให้น้องเคยเป็นการเงินคู่แข่งให้เงินมันมานะคะแล้วก็ให้เล่นตุกติกทำให้โครงการพ่อไปฉี่มีปัญหาแล้วตัวเองก็เอาเงินเชิดหนีไปบริษัทคู่แข่งก็ได้ประโยชน์ส่วนตัวเองก็หนีไปนะคะน้องเขยกับเมียก็ติดคุกตัวเองไปเมืองนอกโน่นก็เหมือนติดคุกค่ะใช้เงินไม่ได้ตอนกลับมาคุณน้ามาจีนด้วยเจอแฟรงค์แฟรงค์ถามว่าอะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าผมคือน้องคุณคุณน้าก็เลยเอาภาพคุณตาให้ดูแฟรงค์หน้าตาเหมือนคุณตาจากนั้นก็เลยตรวจ DNA ก็เลยรู้ว่าเป็นน้องชายของพี่สีจริงๆแฟรงค์มาเดบิวต์ในรายการไอดอลของเว่ยป๋อของน้องไปค่ะคือน้องมีไอดอลคือน้องชีฉีนี่เองจ้าพี่สีบังเอิญก็เลยได้พบกับน้องชายพี่สีได้ไปบ้านสกุลเจียงแล้วพอพี่สีก็เลยเข้าโรงพยาบาลก่อนหน้านั้นที่ทะเลาะกันกับเจียงฟางเฉิงนะคะบังเอิญว่าแม่ของเจียงฟางเฉิงกลับมานางก็เที่ยวช็อปแบรนด์เนมนั่นแหละอยากได้ก็ต้องกอบผัวกินคือนางเกลียดพี่สีนะและยังกลัวพี่สีมาอีกด้วยพี่สีถามว่าเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันได้มรดกของแม่แล้วเพราะงั้นเจียงเซินพ่อเลยต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะพี่สีจัดการเรียบร้อยแล้วพี่สีว่าฉะนั้นตอนนี้เรื่องที่อยู่ในใจฉันเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องน้องชายพี่สีพูดว่าฉันหมดความอดทนแล้วอีนางแม่บ้านแม่เจียงฟางเฉิงว่าแต่ว่านะมันยังพูดไม่จบพี่สีว่านี่เป็นเส้นตายที่ฉันจะให้พวกแก ถ้ายังไม่บอกฉัน ฉันจะคิดว่าบนโลกใบนี้ไม่มีคนอยู่ในโลกใบนี้อีกคำพูดนี้นางเข้าใจหมายความว่าต่อไปพี่สีคิดจะฆ่าพวกนางคิดจะทำอะไรพวกนางก็ได้แน่นอนว่าตอนนั้นนะคะเขายังปราณีเพราะน้องชายเขายังอยู่เจียงเซินยังอยู่โรงพยาบาลแม่ของเจียงฟางเฉิงเนี่ยก็มาบอกเรื่องที่พี่สีพูดนางบอกว่า พวกเราไม่รู้ว่าเด็กพวกคนนั้นอยู่ที่ไหนเหมือนกันเพราะว่านางก็ทำหายไปนานแล้วเจียงเซินเกลียดไปฉีมากเจียงฟางเฉิงก็เลยบอกว่าทุกคนก็ล้วนชอบไปฉี่แต่ที่พ่อไม่ชอบฉีฉีนั่นเพราะเขาไม่อยากให้พ่อชอบส่วนเรื่องน้องชายเขานะ พ่อก็รู้อยู่แล้วว่าหาน้องชายเขาไม่เจอพ่อยังจะกล้าเอาน้องชายเขามาขู่สติพ่อยังดีอยู่ไหมเนี่ย เจียงฟางเฉิงเนี่ยก็เริ่มฉลาดก็เลยด่าพ่อนี่แหละว่า น้องชายเขาไม่อยู่แล้วยังจะเอาน้องเขามาขู่อีกทีนี้มันมีคนเอาสัญญาที่พี่ซีทำกับไปฉี่แต่งงานกันนะคะแล้วก็มาจากช่างกว่างได้คือไม่รู้เอามาได้ยังไงแต่พูดประมาณว่าไปฉี่เป็นแฟนของเจียงฟางเฉิงแต่งงานสัญญากับฉีเฉิงอินมีภาพแฟรงค์ออกมาจากห้องกองไปฉี่กลางดึกคือประมาณว่าคั่วกันอยู่4คนแถม3คนนั้นเป็นพี่ชายน้องชายกันพระยาเทครัวไปอีกแต่ดราม่ากี่ดราม่าก็พยายามดึงเจียงฟางเฉิงมาเกี่ยวให้ได้อีตาเจียงก็พยายามดีนะคะพยายามมีซีนจนกระทั่งประกาศออกไปว่าแฟรงค์เป็นน้องพี่สีจริงๆก็ช็อกโลกไปเลยสิทีนี้ข่าวก็เลยออกมาว่าแฟรงค์อ่ะคือน้องของพี่สีทีนี้ตอนที่เห็น แฟรงค์เดินออกมาจากบ้านของไปฉี่กลางดึกเพราะว่าอาซอกับพี่ชายกำลังพลอดรักกันก็เลยเตะน้องชายออกจากบ้านก็เลยเป็นข่าวเหมือนวันนั้นนั่นแหละน้องโดนไล่ออกจากบ้านจริงๆเพราะพี่จะซีวี พี่สะใภ้นะคะแล้วข่าวเรื่องที่สกุลเจียงทำกับสกุลสีรวมถึงเอาน้องชายพี่สีไปแล้วเอาลูกชายของแม่บ้านที่พ่อทำเล่นจนท้องอ่ะมาเป็นน้องชายพี่สีแทนคือเล่นชู้กับพี่เลี้ยงเมียแล้วก็ เอาลูกชายของพี่เลี้ยงเมียเนี่ยมาสวมรอยว่าเป็นน้องพี่สีแล้วเอาน้องพี่สีอ่ะให้ญาติของเมียน้อยเนี่ยเอาไปข้างนอกแล้วบังเอิญว่าทำลูกเขาหายทำน้องพี่สีหายนั่นแหละเฉาจนไม่รู้จะเฉายังไงเพราะพี่สีก็ไม่คิดจะเก็บสกุลเจียงไว้แล้วเหมือนกันเจียงฟางเซินนะคะกับแม่ของเจียงฟางเฉิงปวดหัวมากก็ไม่รู้ว่าจะตามหาน้องชายพี่สีมาให้ได้ยังไงแต่10วันนี้พี่สีอ่ะสบายใจมากเพราะเจอน้องชายแล้วแล้วก็ปล่อยให้หมา2ตัวบ้าอยู่ตอนเนี้ยเจียงเซินกับเมียกำลังจะโดนคดีแพ่งอาชญากรรมทางเศรษฐกิจข่มเหงคู่แข่งผิดกฎหมายหลบเลี่ยงภาษีและอีกมากมายจนเท่านี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหลายปีที่ผ่านมาพี่สีไม่เอาเรื่องนั้นเพราะว่ายังมีน้องชายยังหาน้องชายไม่เจอตอนนี้ที่สีได้มรดกแล้วแล้วก็ยังได้น้องชายมาแล้วก็ยังจะเก็บสกุลเจียงไว้ทำไมจริงไหมล่ะ ข่าวเช้าขนาดนี้นะคะ รวมถึงสิ่งที่ทำมาก็ไม่รู้ จะล้างตัวจะฟอกตัวยังไงไหวอะคิดดู สกปรกเละเทะจนคนทั้งโลกล้วนรู้แต่สิ่งที่สกุลเจียงทำไว้หมด เจียงเซินก็เลยบอกว่างั้นให้ไปขอความช่วยเหลือจากฮานซื่อเจียงฟางเฉิงเลยว่าพ่อโง่หรือเปล่าตอนนี้พ่อเธอตายแล้วเธอยังจะมาสนใจอีกทำไมถ้าเธออยากจะมีลูกนะหานซือเธอไม่จำเป็นต้องมีกับผมและเธอไม่สนใจผมด้วยสรุปเจียงสกุลเจียงอะตัวคนเดียวจ้าเพราะหานซือนางฉลาดพ่อตายไปแล้วก็ไม่มีใครมายุ่งกับเธอแล้วก็ควบคุมเธอได้อีกคนที่กุมอำนาจครอบครัวตอนนี้ก็เป็นหานซืออย่างแท้จริงนั่นแหละพี่สีก็มีความสุขกับน้องฉีและก็น้องชายอย่างแฟรงไปได้หมดทุกอย่างส่วนสกุลเจียงตายแล้วตายอีกไม่ได้ผุดได้เกิดสมน้ำหน้ากับความบัดซบที่ทำกับพี่สีถ้าไม่ไปต่างประเทศก็ไม่รู้เลยว่าจะอยู่ในประเทศนี้ได้ยังไงนะคะเจียงสกุลเจียงอ่ะเพราะเจียงเซินยังต้องขึ้นศาลหลายคดีนั่นแหละแสดงให้เห็นว่าพี่สีเนี่ยสมัยก่อนปราณีสกุลเจียงขนาดไหนค่ะพอเขาได้มาทุกอย่างแล้วเขาก็ฆ่าสกุลเจียงทิ้งเอาออกจากวงการธุรกิจเอาออกจากวงการบันเทิงเอาออกจากสารระบบของชีวิตก็คือไม่มีอำนาจใดๆอีกแล้วพอ ถอนออกจากแผนผังธุรกิจได้สบายๆไปเลยนะคะก็จบไปแล้วนะคะยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.